บทว่าตัตระ ในบทว่า ตัตรานันทะ นี้ คือในทิฏฐิสี่อย่างนั้น บทว่า เอตระหิวา คือในบัดนี้ มิใช่อื่นจากนี้ ท่านกล่าวคำนี้ ด้วยสามารถอุเฉททิฏฐิ บทว่า ตถาภาวุวา คือเป็นสภาพที่อยู่ในโลก ที่อยู่อย่างนั้น ท่านกล่าวคำนี้ด้วยสามารถ สัสสตทิฏฐิ บทว่า อัตถังวาปนะสันตัง คือ หรือสภาวะอันไม่เที่ยงแท้ มีอยู่ มีอยู่ บทว่า ตถัตตายะ คือเพื่อความเที่ยงแท้ บทว่า อุปกัปเปสามิ คือเราจักให้ถึงพร้อม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงการแย้งแม้ด้วยบทนี้ เพราะผู้มีวาทะว่าศูนย์ คิดแล้วว่า เราจักยังอัตตาที่ไม่เที่ยงแท้ แม้ความจริงไม่ศูนย์ของผู้มีวาทะว่าเที่ยงให้สำเร็จ เพื่อเป็นสภาพที่เที่ยงแท้ คือมีสภาพศูนย์ และเราจักให้ผู้มีวาทะว่าเที่ยง รู้แล้ว จักให้เขาถือวาทะว่าศูนย์อย่างเดียว แม้ผู้มีวาทะว่าเที่ยง ก็คิดแล้วว่า เราจักยังอัตตาอันไม่เที่ยงแท้ แม้ความจริงไม่เที่ยง ให้สำเร็จเพื่อเป็นสภาพที่แท้ คือเพื่อความเป็นสภาพที่เที่ยง และจักยังผู้มีวาทะว่าศูนย์ ให้รู้แล้ว ให้เขาถือวาทะว่าเที่ยง อย่างเดียว ดังนี้ บทว่า เอวังสันตังโข ความว่า ให้บัญญัติอัตตาอันมีรูปนิดหน่อย มีอยู่อย่างนี้ บทว่ารูเป คือมีปกติได้รูปเป็นกสิณ บทว่า ปริตตตานุทิฏฐิ อนุเสติ ความว่า ความเห็นนี้ว่า อัตตานิดหน่อย ย่อมนอนเนื่องในสันดาน ก็พึงทราบความเห็นนั้นว่า ความเห็นนั้นย่อมไม่นอนเนื่อง ดุจเถาวัลย์และลดา คือชื่อว่าย่อมนอนเนื่องในสันดาน โดยอาจว่า ละไม่ได้ บทว่า อิจจาลังวจนายะ ความว่า ควรเพื่อจะกล่าวว่าความเห็นเห็นป่านนี้ ย่อมนอนเนื่องในบุคคลนั้น ในบททั้งหมดก็มีนัยยะนี้ ก็ในบทว่า อรูปะ นี้คือมีปกติ ได้อรูปเป็นกสิณ พึงทราบความอย่างนี้ว่า หรือมีอรูปขันธ์เป็นโคจร ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ เป็นอันท่านแสดงพวกถือทิฏฐิสิบหกจำพวก โดยเนื้อความว่า พวกมีลาภสี่ พวกลูกศิษย์ของผู้มีลาภสี่ พวกมีความเห็นผิดสี่ ลูกศิษย์ของพวกมีความเห็นผิดสี่ พระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นทรงแสดงถึงผู้ที่บัญญัติอัตตาอย่างนี้แล้ว บัดนี้เพื่อทรงแสดงถึงผู้ที่ไม่บัญญัติอัตตา จึงตรัสคำเป็นอาทิว่า กิตตาวตาจะอานันทะ ดังนี้ ถามว่า ก็พวกไหนไม่บัญญัติ ตอบว่า โดยที่แท้ พระอริยบุคคลทั้งหมดเท่านั้นไม่บัญญัติ อันหนึ่ง พระอริยบุคคลผู้ที่เป็นพหูสูต ทรงสามปิฎก สองปิฎก หนึ่งปิฎก โดยที่สุดวินิจฉัยแม้นิกายเดียวด้วยดี บุคคลผู้แสดงธรรมตามที่ได้เรียนบ้าง ผู้ปรารภวิปัสสนาบ้าง ย่อมไม่บัญญัติ เพราะท่านเหล่านั้นมีสัญญาอยู่ว่า กสิณที่มีส่วนเปรียบเทียบในกสิณที่มีส่วนเปรียบเทียบดังนี้ อธิบายว่า อรูปขันธ์ในอรูปขันธ์นั่นแล พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงถึงผู้ที่ไม่บัญญัติอย่างนี้แล้ว บัดนี้ เพราะผู้ที่พิจารณาเห็นด้วยอำนาจทิฏฐิย่อมบัญญัติ ก็การพิจารณาเห็นปานนั้นย่อมมีได้ เพราะยังไม่ละสักกายทิฏฐิวัตถุยี่สิบ ฉะนั้นเพื่อทรงแสดงถึงสักกายทิฏฐิ มีวัตถุยี่สิบนั้น จึงตรัสอีกว่า กัตตาวตาจะอานันทะ ดังนี้เป็นต้น ในบทเหล่านั้น ท่านกล่าวสักกายทิฏฐิ อันมีเวทนาขันธ์เป็นวัตถุ ด้วยบทว่า เวทนังวาหิ ดังนี้ ท่านกล่าวสักกายทิฏฐิ อันมีรูปขันธ์เป็นวัตถุ ด้วยบทนี้ว่า อัปปติสังเวทโนเมอัตตา อัตตาของเราไม่ต้องเสวยเวทนา ดังนี้ ท่านกล่าวสักกายทิฏฐิ อันมีสัญญาสังขาร วิญญาณ เป็นวัตถุด้วยบทนี้ว่า อัตตาของเรายังเสวยเวทนาอยู่ เพราะอัตตาของเรามีเวทนาเป็นธรรมดา ดังนี้ ก็ขันธ์ทั้งสามหมวดนี้ ยังเสวยเวทนาอยู่ เพราะสัมปยุตด้วยเวทนา อนึ่ง อัตตามีเวทนาเป็นธรรมดาคือ ไม่มีการประกอบเป็นสภาวะ ย่อมมีแก่ขันธ์ทั้งสามนั้น บัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงแสดงโทษในความเห็นเหล่านั้น จึงตรัสคำเป็นอาทิว่า ตัตรานันทะ ดังนี้ บทว่า ตัตถะตัตระ คือในทิฏฐิสามสิบเหล่านั้น ท่านกล่าวบทเป็นต้นว่า ยัสมีอานันทะ สมะเย ดังนี้ เพื่อชี้โทษเป็นต้นอย่างนี้ว่า บางครั้งมี บางครั้งไม่มี แห่งอัตตาของผู้ที่พิจารณาเห็นว่า เวทนาเป็นอัตตา ในบทว่า อนิจจาเป็นต้น ความว่า เวทนาชื่อว่าเป็นของไม่เที่ยง เพราะมีแล้วไม่มี ชื่อว่าอันปัจจัยปรุงแต่ง เพราะปรุงแต่งขึ้นด้วยเหตุนั้นๆ ชื่อว่าอาศัยกันเกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยนั้นๆ แล้วเกิดขึ้นด้วยเหตุอันชอบ บททั้งหมดมีอาทิว่าขโย เป็นไวยพจน์ของการทำลาย จริงอยู่ สิ่งใดย่อมแตก สิ่งนั้นย่อมสิ้นไปบ้าง เสื่อมไปบ้าง คลายไปบ้าง ดับไปบ้าง เพราะฉะนั้น ท่านจึงกล่าวคำเป็นอาทิว่า ขยธรรมา ดังนี้ บทว่า ภุยคาเม อธิบายว่า อัตตาของเราถึงความเสื่อมโทรม คือปราศจากไป ดับไป ดังนี้ พุทธพจน์ว่า นั่นตนของเราย่อมมีแก่คนคนเดียวเท่านั้น ในกาลแม้ทั้งสาม หรือจักไม่มีแก่คนที่มีทิฏฐิหรือ เพราะธรรมดา เถาวัลย์ย่อมไม่มีเป็นนิจแก่ตอไม้ที่เขาเก็บไว้ในกองแกลบ ดุจลิงป่า ย่อมถือเอาสิ่งอื่น ย่อมปล่อยสิ่งอื่น บทว่า อนิจจังสุขขัง ทุกขัง โวกินนัง ความว่า บุคคลเมื่อพิจารณาเห็นเวทนานั้นๆ โดยวิเศษว่าเป็นอัตตา ย่อมพิจารณาเห็นอัตตาไม่เที่ยง เป็นสุข และเป็นทุกข์ เมื่อพิจารณาเห็นเวทนาโดยไม่วิเศษว่าเป็นอัตตา ย่อมพิจารณาเห็นอัตตาเกลื่อนกลน มีเกิดขึ้น และเสื่อมไปเป็นธรรมดา จริงอยู่ เวทนามีสามอย่าง และมีเกิดขึ้น มีเสื่อมไปเป็นธรรมดา ก็เขาย่อมพิจารณาเห็นเวทนานั้นว่าเป็นอัตตา ด้วยประการฉะนี้ อัตตาของเขาจึงไม่เที่ยง และความเกิดขึ้นแห่งเวทนาทั้งหลายมาก ย่อมถึงในขณะเดียวกัน แต่เขาย่อมรู้ตามอัตตานั้นแลว่าไม่เที่ยง ไม่มีเวทนาเป็นอันมากเกิดขึ้นในขณะเดียวกัน พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงหมายถึงความนี้จึงตรัสว่า เพราะเหตุนั้นแหละ ข้อนี้จึงยังไม่ควรที่จะพิจารณา เห็นว่าเวทนาเป็นอัตตาของเรา แม้ด้วยคำดังกล่าวแล้วนี้ ดังนี้ บทว่า ยัตถะปนาวุโส ความว่า ในรูปขันธ์ล้วนก็ยังไม่มีการเสวยอารมณ์ด้วยประการทั้งปวง บทว่า อปินุโขตัตถะ ความว่า ในรูปขันธ์นั้น คือในต้นตาล หรือในหน้าต่างอันเว้นเวทนาแล้ว ยังจะพึงเกิดอหังการว่าเป็นเรา อย่างนี้อีกหรือ บทว่า ตัสมาติหานันทะ ความว่า เพราะรูปขันธ์ล้วนตั้งขึ้น แล้วยังไม่กล่าวว่าเป็นเรา ฉะนั้น ข้อนี้จึงไม่ควรที่จะพิจารณาเห็นว่าเวทนาเป็นอัตตาของเรา แม้ด้วยคำดังกล่าวแล้วนี้ ในรูปขันธ์ยังจะเกิดอหังการว่านี้เป็นเราได้หรือ เพราะฉะนั้น ในเวทนาเหล่านั้น ในขันธ์สาม แม้ขันธ์เดียว ควรจะกล่าวอย่างนี้ว่า ชื่อนี้เป็นเรา ดังนี้ได้หรือ อีกอย่างหนึ่ง อธิบายว่า เมื่อขันธ์สามเหล่านั้นดับ พร้อมกับเวทนา เพราะเวทนาดับ จะพึงเกิดอหังการว่า นี้เป็นเรา หรือเราเป็นนี้ ดังนี้ได้หรือ ลำดับนั้น ท่านพระอานนท์ เมื่อจะไม่ยอมรับข้อนั้น ดุจบุคคลไม่ยอมรับความคมกริบของเขากระต่าย ฉะนั้น จึงกราบทูลว่า โนเหตังพันเต ดังนี้ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถึงอะไร ตรัสถึงวัตตะ จริงอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อจะตรัสเรื่องวัตตะ ในบางแห่งตรัสหัวข้ออวิชชา บางแห่งตรัสหัวข้อตัณหา บางแห่งตรัสหัวข้อทิฏฐิ ในหัวข้อเหล่านั้น ตรัสหัวข้ออวิชชาอย่างนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่สุดของอวิชชาไม่ปรากฏมาก่อน ก่อนจากนี้ อวิชชาไม่ได้มี แต่ว่าได้เกิดมีแล้วในภายหลัง เพราะเหตุนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตกล่าวถึงหัวข้ออวิชชานี้อย่างนี้ ครั้นแล้วอวิชชาย่อมปรากฏ เพราะสิ่งนี้เป็นปัจจัย จึงมีอวิชชา ตรัสหัวข้อตัณหาอย่างนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่สุดของภวะตัณหาย่อมไม่ปรากฏมาก่อน ก่อนจากนี้ ภวะตัณหาไม่ได้มี แต่ว่าได้เกิดมีแล้วในภายหลัง เพราะเหตุนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตกล่าวถึงหัวข้อตัณหานี้ไว้อย่างนี้ ครั้นแล้ว ตัณหาย่อมปรากฏ เพราะสิ่งนี้เป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ตรัสหัวข้อทิฏฐิไว้อย่างนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่สุดแห่งภวะทิฏฐิไม่ปรากฏมาก่อน นอกจากนี้ภวะทิฏฐิไม่ได้มี แต่ว่าได้เกิดมีแล้วในภายหลัง เพราะเหตุนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตกล่าวถึงภวะทิฏฐินี้อย่างนี้ ครั้นแล้ว ภวะทิฏฐิย่อมปรากฏ เพราะสิ่งนี้เป็นปัจจัย จึงมีภวะทิฏฐิ ดังนี้ แม้ในภวะทิฏฐินี้ ก็เป็นอันตรัสด้วยหัวข้อทิฏฐิเหมือนกัน จริงอยู่ ผู้มีทิฏฐิถือว่าเวทนามีสุขเวทนาเป็นต้น เป็นอัตตา ครั้นจุติจากภพนั้นๆ ในภพกำเนิด คติวิญญาณัตถทิฏฐิ และสัตตาวาสทั้งปวง ด้วยสามารถการยึดถือว่าเรา ว่าของเรา แล้วไปเกิดในภพนั้นๆ ย่อมหมุนไปสู่ภูมิเนืองๆ ดุจเรือถูกลมซัดในมหาสมุทร ไม่สามารถยกศีรษะขึ้นจากวัฏฏะได้เลย ด้วยประการฉะนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสถึงวัฏฏะด้วยคาถามรรคเพียงเท่านี้ แก่ผู้มีทิฏฐิหลงในปัจจัยาการแล้ว บัดนี้ เมื่อจะตรัสถึงพระนิพพาน จึงตรัสคำมีอาทิว่า ยะโต โข อานันทะภิกขุ ดังนี้ ก็แล พระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะพระองค์เป็นผู้ฉลาดในเทศนา ไม่ทรงแตะต้องวิวัตตกถา วงเล็บ เรื่องนิพพาน วงเล็บปิด กับบุคคลผู้ฟุ้งซ่านด้วยสามารถนวัตกรรมเป็นต้น ผู้ทอดทิ้งกรรมฐาน แล้วเมื่อจะทรงปรารภด้วยสามารถบุคคล ผู้มีปกติอยู่ด้วยสติปัฏฐาน ผู้เป็นการกะบุคคล จึงตรัสคำเป็นอาทิว่า ภิกษุย่อมไม่พิจารณาเห็นเวทนาว่าเป็นอัตตา ดังนี้ จริงอยู่ ภิกษุเห็นป่านนี้ ย่อมไม่พิจารณาเห็นเวทนาว่าเป็นอัตตา ย่อมไม่พิจารณาเห็นธรรมเหล่าอื่น เพราะความที่เป็นไปในธรรมทั้งปวง ด้วยสามารถ แห่งสัมมสนญาณที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้ว โดยนัยยะมีอาทิว่า รูปอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ในภายใน หรือในภายนอก หยาบ หรือละเอียด เลว หรือประณีต ไกล หรือใกล้ ภิกษุย่อมกำหนดรูปทั้งปวง โดยความเป็นของไม่เที่ยง พิจารณาครั้งหนึ่ง ย่อมกำหนดโดยความเป็นทุกข์ พิจารณาครั้งหนึ่ง ย่อมกำหนดโดยความเป็นอนัตตา พิจารณาครั้งหนึ่ง ดังนี้ ภิกษุนั้น เมื่อไม่พิจารณาอยู่เสมออย่างนี้ ว่าอะไรอะไรในโลกไม่น่ายึดมั่น ดังนี้ อะไรอะไร แม้ธรรมข้อหนึ่งในธรรมทั้งหลาย มีรูปเป็นต้นในโลก อันต่างด้วยขันธโลกเป็นต้น ไม่น่ายึดมั่นว่าเป็นอัตตา หรือเกิดในอัตตา ดังนี้ บทว่า อนุปาทิยัง จนะ ปริตัสสตะ ความว่า ภิกษุเมื่อไม่ยึดมั่น ย่อมไม่สะดุ้ง แม้ด้วยความสะดุ้งคือตัณหา ทิฏฐิ และมานะ บทว่า อปริตัสสัง คือเมื่อไม่สะดุ้ง บทว่า ปัจจัตตันเว ปรินิพพายติ ความว่า ย่อมปรินิพพานด้วยการดับกิเลสด้วยตนเอง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ขีณาชาติ ดังนี้เป็นต้น เพื่อทรงแสดงถึงความเป็นไปแห่งปัจจเวกขณะของผู้ปรินิพพานแล้วอย่างนี้ บทว่า อิติสาทิฏฐิ ความว่า ทิฏฐิของพระอรหันต์ผู้หลุดพ้นแล้วอย่างนั้น ชื่อว่าทิฏฐิอย่างนี้ บาลีว่า อิติสสะทิฏฐิดังนี้บ้าง อธิบายว่า ผู้นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้หลุดพ้นแล้วอย่างนั้น พึงมีทิฏฐิอย่างนี้ บทว่า ตถะกัลลัง คือข้อนั้นไม่สมควร เพราะเหตุไร เพราะเมื่อเป็นอย่างนั้น ควรกล่าวว่า พระอรหันต์ย่อมไม่รู้อะไรอะไร ครั้นรู้อย่างนี้แล้ว ไม่ควรกล่าวกับพระอรหันต์ผู้หลุดพ้นแล้วว่าไม่รู้อะไรอะไร ด้วยเหตุนั้นแล ในที่สุดแห่งนัยยะแม้แปดอย่าง พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ตังกิสสะเหตุ ดังนี้ บทว่า ยาวตานันทะอธิวัจนัง ความว่า มีโวหาร กล่าวคือชื่อตราบใด บทว่า ยาวตา อธิวจนะปโถ คือเป็นทางแห่งชื่อ เป็นไปอยู่ตราบใด ขันธ์ อายตนะ หรือธาตุยังมีอยู่ ในที่ทั้งหมดมีนัยยะนี้ บทว่า ปัญญาวจรัง คือขันธบัญจกะที่กำหนดรู้ด้วยปัญญา บทว่า ตถภิญญา คือเพราะรู้ยิ่งวัตตะนั้น ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอะไร ทรงแสดงอนุสนธิของบทว่าด้วยความยุ่งดุจด้ายของช่างหูก